ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ สามสิบ วันที่สามสิบนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ ก็จะมาเริ่มรายการใหม่ ต่อจาก คำต่อจาก เส้นทาง ธรรมและก็วาทธรรมของปรมาจารย์ไว้หลางซึ่งก็เป็น หนังสือที่ผมกำลังจะ นำออกเผยแพร่นะครับได้เขียนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นำมาอ่าน เป็นบทบทเป็นตอนตอน ตอนนี้ก็อ่านไปครบแล้ว นะครับจบ ตอนสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้นะครับ คือคำชี้แจงและบทส่งท้ายตอนจบ วันนี้ก็จะจะเริ่มเรื่องใหม่หนังสือใหม่นะครับ หนังสือใหม่ที่ว่านี้ก็เป็นหนังสือเก่า ซึ่งผมก็ได้อ่านไว้แล้วเมื่อสองสามปีที่ผ่านมานะครับ หนังสือที่ว่านี้ก็คือหนังสือ ที่ชื่อว่า พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่พิมพ์ จัดพิมพ์เผยแพร่โดย สำนักพิมพ์ก้าวแรก พิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมอาจารย์คัมภีร์ก็ใช้นามปากกาว่าอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับเป็นผู้เรียบเรียง หนังสือ พลิกทุกข์ พลิกทุกข์ชื่อว่าพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนั้น ได้พิมพ์ มาแล้วสองสามครั้งนะครับ ก็ขอถือโอกาส อ่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเมื่อสองเมื่อสองสามปีก่อนที่นำมาอ่านนั้นน่ะ มีผู้เรียกร้องว่า มัน เสียงไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพราะตอนนั้นก็ยัง ไม่ชำนาญในการ อัดเสียงส่ง YouTube เสียงอาจจะไม่แจ่มไม่ชัดนะครับหรือผมก็อ่านไม่ เครื่องหมายวรรคตอนก็ยังไม่ค่อย ดีพอนะครับ จึงขอนำมาอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับคือหนังสือพลิกทุกข์ นะครับพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านผู้ฟังทราบด้วยว่า หนังสือเก่า พิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาอ่าน อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เคยอ่านมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ โดยเริ่มจากหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ขอเริ่มต้นจากคำนำผู้เรียบเรียงนะครับคำนำผู้เรียบเรียงคือ คำนำของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ คำนำผู้เรียบเรียงหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลัน ซึ่งว่าด้วยมรรควิธี ก้าวพ้นทุกข์สู่สุขด้วยจิตที่ว่างเปล่าภาคสอง ที่ท่านที่กำลังฟังอยู่ ที่ผมอ่านอยู่นี้นั้นนะกล่าวได้ว่าเป็นหนังสือที่ต้องการให้ท่านผู้อ่าน เข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตที่ว่างเปล่าคือสภาวะของจิตที่พ้นจากความคิดปรุงแต่ง คือการปรุงแต่งเป็นตัวตนเป็นคนเป็นเราเป็นเขา เอ่อ เป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตน เราเขาเป็นชีวิต ชีวลักษณะ เป็นอัตมลักษณะเป็น บุคคลลักษณะเป็นสัตวลักษณะ นะครับ ซึ่งพุทธศาสนาฝ่ายเถรเรียก เอ่อเอ่อเถรวาทเรียกว่า เอ่อเอ่อคิดปรุงแต่ง ไปตามสมมุติของชาวโลกนะครับที่เรียกว่าโลกียธรรม คือธรรมที่ว่าด้วยเรื่องราวทางโลกมนุษย์ อันครับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ผู้ซึ่ง เป็นบรมศาสดาเอก ของพระพุทธศาสนาหรือของโลก ซึ่งว่าไปแล้วก็ พระองค์ก็ทรงเป็น ผู้โปรดแก่เวไนยสัตว์นะครับ จึง กล่าวกันว่าพระองค์เป็นผู้ ซึ่งเป็นที่พึ่งของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตามทัศนความเห็นของฝ่ายเถรวาทเห็นว่าพระธรรมคำสอนมีอยู่มากมายนะครับ สุดคณานับ คือ มีอยู่ ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือ แปดหมื่นสี่พัน วิธีนั้นนะครับ ล้วนแต่มุ่งหวังให้มนุษย์ หรือเวไนยสัตว์ก้าวพ้นทุกข์สู่สุขในช่วงที่ตนยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ขณะนั้นชาวพุทธบางคนไม่ก็มุ่งหวังว่าขอให้ตนเองพ้นทุกข์ ในชาติหน้าหรือในภพภูมิต่อไปขณะที่บางคนมุ่งหวังว่า หลังจากตนสิ้นชีวิตไปแล้วก็จะเกิดใหม่เป็นเทวดานางฟ้า หรือสามารถบรรลุธรรมขั้นพระอรหันต์ทั้งๆที่สิ่งที่ตนมุ่งมา่ปรารถนานั้น เป็นเพียงความฝันหรือจินตนาการที่ตนสร้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่มุ่งหวังเช่นนี้ก็มิเคยได้ประสบพบเห็นว่าผู้หนึ่งผู้ใดบังเกิดมีบังเกิดเป็นอย่างที่คนตนมุ่งหวังใดๆไม่นะครับ ซึ่งนี่แหละที่นิกายเซนบอกว่าความมุ่งมา่ปรารถนาหรือความอยากมีอยากเป็น ไปตามความคิดนึกปรุงแต่งนะครับ ที่มนุษย์คิดขึ้นนึกขึ้นเองหาใช่ความจริงที่ดำรงอยู่แต่ประการใดไม่ ว่าไปแล้วธรรมดามรรควิธีในการพ้นทุกข์สู่สุข ของฝ่ายเถรวาทจาก แปดหมื่นสี่พัน วิธีนั้น ล้วนแต่เป็นเรื่องของจิตหรือความคิดของมนุษย์ทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ในชีวิตปัจจุบันทางฝ่ายเถรวาท จึงมุ่งอบรมจิตด้วยวิธีการให้จิตมีสมาธิเพื่อนำไปสู่ปัญญา ความรู้แจ้งชัดต่อสภาวธรรม แห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตหรือของรูปและนาม ขณะที่ฝ่ายเถรวาทบางสำนัก สอนให้ภาวนาหรือบริกรรม และให้เพ่งมองสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อให้จิตสงบ หรือให้ดูจิตตัวเองซึ่งเปรียบ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรรควิธีดับทุกข์กายทุกข์ใจนั้น ก็ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจาก ต้องการเพียงแต่ให้ความคิดเพ้อเจ้อเพ้อฝันฟุ้งซ่าน หรือที่ฝ่ายนิกายเซนเรียกว่าความคิดปรุงแต่งยุติหรือสงบลง นั่นเอง กล่าวจำเพาะคำสอนนะครับ หรือธรรมะของพุทธศาสนานิกายเซนหรือนิกายทยานะหรือฌาน เฉพาะอย่างยิ่งพระสูตรต่างๆของนิกายนี้ นั้นล้วนแต่เป็นธรรมะลึกซึ้งที่เรียกกันว่าโลกุตตรธรรม หรือธรรมะที่นำคนไปสู่ฝั่งพระนิพพานซึ่งมีความหมายว่าธรรมะที่ทำให้ตนอยู่เหนือโลกแห่งความคิดปรุงแต่งหรือเหนือความคิดฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อนั่นเอง ทั้งนี้พระสูตร และหลักของพระพุทธศาสนา ทั้งนี้พระสูตรและหลักธรรมของพุทธศาสนานิกายเซนนอกจากเข้าใจยากและ ไม่เป็นที่แพร่หลายแล้ว ยังเป็นคำสอนหรือพระสูตรเก่าแก่ที่คนรุ่นใหม่ไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์บางคำอีกทั้งพระสูตรยังล่วงเลยมายาวนานนับพันปี ซึ่งยังไม่มีผู้ใดหรือสถาบัน ได้รวบรวมและไม่มีการแปล รวมทั้งไม่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย ด้วยเหตุนี้ นะครับ อาจารย์นิโรธนะครับ หรืออาจารย์คัมภีร์ผู้เรียบเรียงจึงนำหลักธรรมคำสอนของเซนและพระสูตรรวมทั้งหนทางปฏิบัติธรรมแบบเซน หรือแบบนิกายทยานะหรือฌานมาเสนอต่อท่านผู้ฟังหรือท่านผู้อ่านนะครับพร้อมกับมีอธิบายอย่างละเอียด ด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะทำให้ท่านผู้อ่านบังเกิดความเข้าใจหรือรับรู้อย่างแจ่มแจ้งแทงตลอดที่เรียกว่าเกิดตาสว่างด้วยพุทธธรรม และสามารถก้าวพ้นทุกข์ในชีวิตปัจจุบันนะครับ ในการนำพาชีวิตของตนให้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจตามหลักพุทธศาสนานิกายเซนหรือฌานหรือทยานะนั้น มิได้มีมรรควิธีที่ยุ่งยากซับซ้อนแต่ประการใดอีกทั้งไม่มีวิธีปฏิบัติใดๆที่นอกไปจากการดำเนินชีวิต ของมนุษย์ในแต่ละวัน ที่สำคัญยิ่งก็คือทุกคนล้วนมีพุทธภาวะอยู่แล้ว แต่เดิม หรือแต่เดิมมีพุทธภาวะอยู่แล้วจึงไม่ต้องแสวงหาพุทธภาวะจากที่ไหนหรือจากใครอีก เพียงแต่อาศัยการชี้ตรงไปยังที่จิตหรือชี้ตรงไปที่ความคิดปรุงแต่ง เนื่องเพราะเห็นว่าความสุขความทุกข์ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่ง ที่ฝ่ายเถรวาทเรียกว่าจิตตสังขาร ผู้ใดเข้าใจความคิดของตนอย่างกระจ่างแจ้ง ว่าความทุกข์ความสุขที่แท้ แล้ว ไม่ได้มีอยู่ ที่มีอยู่เพราะอัตตาตัวตนมีอยู่ดังนั้นพุทธศาสนานิกายเซนจึงย้ำสอนเรื่องเดียวคือ ไม่มีตัวตนของตนดำรงอยู่เมื่อตัวตนไม่ได้มีอยู่หรือ มีอยู่ก็เป็นแต่เพียงมายาภาพเท่านั้นเอง หากมีความเข้าใจถูกต้องเช่นนี้ปัญหาชีวิตทั้งหลายทั้งปวงก็จะสิ้นสุดลง นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นความกลุ้มความเครียดความสุขความทุกข์ความดีความชั่วความมีความไม่มีหรือความคิดใดๆก็สักแต่ว่าเป็นความคิดเท่านั้น มิได้มีความสำคัญหรือไม่สำคัญใดๆเลยแม้แต่ความคิดปรุงแต่งจิตสังขาร ก็ไม่ได้มีอยู่จริงสักแต่ว่าเป็นความคิดปรุงแต่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกายเซนจึงไม่กำหนดมรรควิธีปฏิบัติใดๆโดยเฉพาะเจาะจงเพื่อให้มันเกิดผลอย่างหนึ่งอย่างใดนั่นเป็นเพราะการปฏิบัติตนใดๆนั้นล้วนเกิดขึ้นจากความคิดปรุงแต่งคือเมื่อมองสมองคิดนึก อย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็สั่งกายให้กระทำตามที่สมองคิดและคิดว่าจะเกิดผลตามที่ตนนึกคิด ตามหลักของนิกายเซนยังบอกอีกว่าการกระทำที่เกิดจากความรู้สึกนึกคิดทั้งทางกายและ ทั้งทาง การกระทำทางกายเรียกว่ากายกรรมการกระทำทางวาจาเรียกว่าวจีกรรมการกระทำทางใจหรือความคิดปรุงแต่งเรียกว่ามโนกรรม ล้วนแล้วแต่ เป็นมายาภาพหรือเป็นสิ่งหลอกลวงหาเป็นความจริงแต่ประการใดไม่ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้เป็นแต่เพียงการบอกเล่า อย่างย่นย่อถึงหลักธรรมคำสอนและแนวปฏิบัติของพุทธศาสนานิกายเซนและนิกายเถรวาทซึ่งท่านผู้อ่านสามารถ ศึกษาได้จากหนังสือที่ผมนำมาอ่านนี้คือพลิกทุกข์สู่สุขด้วยจิต สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ แล้วก็มีโปรยหัวไว้บอกว่าถ้าอ่านแล้วบรรลุธรรมอย่างฉับพลันทั่วพริบตาธรรมะเพื่อละวางทุกข์ด้วยตาสว่างไสวจิตว่างเปล่า นะครับ นี่คือ หนังสือที่อาจารย์นิโรธหรืออาจารย์คัมภีร์เป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมานี้เป็นเพียงการบอกเล่าอย่างย่นย่อถึงหลักธรรมคำสอน และแนวทางปฏิบัติพุทธศาสนานิกายเซนชานหรือทยานะนะครับ และนิกายเถรวาท ว่าทั้งสองนิกายนี้มีความเหมือนความต่างความคล้ายกันอย่างไรบ้างนะครับซึ่งท่านผู้อ่านก็ สามารถฟังจากที่ผมนำมาอ่านหรือจะอ่านจากหนังสือ ที่ชื่อพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่มีจะขอ ติดต่อขอ ซื้อนะครับหรือหรือหรือ เอ่อขอให้ผมได้ ส่งมาให้นะครับ ให้ท่าน เป็นหนังสือเอกสารก็ได้นะครับ ท้ายสุดนี้นะครับผู้เขียนก็ ขอ เรียนท่านผู้อ่านว่าในการรวบรวมเรียบเรียงหนังสือก็ดีหรือในการเผยแพร่ธรรมะ โดยการทำคลิปส่ง YouTube ก็ดีเนี่ยผู้เขียนหรือหรือกับผมผู้พูดนะครับ ที่ใช้ชื่อว่าอาจารย์นิโรธหรืออาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณนั้น ได้รวบรวมเรียบได้ได้ได้รับ ข้อมูลนะครับจากหนังสือและเอกสารต่างๆมากมาย ที่ได้นำมาอ้างอิงในหนังสือทั้งหลายที่ผมได้เผยแพร่นะครับก็ขอขอบพระคุณข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ ที่ท่านได้ กรุณาสละเวลาและก็ได้รวบรวมข้อมูลไว้เพื่อผมจะนำมาเป็นวัตถุดิบในการเขียนและในการพูดนะครับ นอกจากนี้ผมผู้เขียนผู้รวบรวมก็ขออนุโมทนาและขอขอบพระคุณในคุณกุศลเจตนาของผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์เพื่อเป็นกองทุนเผยแพร่หนังสือเกี่ยวกับ คำสอนและปรัชญาโลกุตตรธรรมซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตลอดถึงเผยแพร่หลักธรรมคำสอนแห่งพุทธศาสนาของนักปราชญ์หรือนักปรัชญาผู้มีชื่อไกลทั้งหลายนะครับอีกทั้งขอบคุณผู้สนใจและคำสอนปรัชญาในหนังสือธรรมะทุกเล่มของอาจารย์นิโรธนะครับ และขอเรียน เชิญท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านหนังสือมาร่วมกันเผยแพร่หนังสือดังกล่าวเพื่อหวังจะให้แพร่หลายทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ สำหรับผู้ที่ ได้ช่วยเหลือบริจาคทรัพย์นะครับและก็ช่วยกันเผยแพร่ นะครับ นอกจากคุณตรงนะครับ ที่สมุทรสาครซึ่งก็เป็นกัลยาณมิตรเป็นผู้ที่ รับทำคำสอน ของนิกายทยานะฌานหรือเซนนะครับและก็ได้เผยแพร่ร่วมกับผมแล้ว สำหรับการรวบรวมหนังสือในการเผยแพร่นะครับ ที่ท่านกำลังฟังอยู่ก็ดีหรือกำลังอ่านหนังสือของผมทุกเล่มธรรมะนั้นเนี่ยขอให้ท่านรับทราบว่าผมได้รับความร่วมมือ นะครับจากคุณตรง สมุทรสาคร และหนังสือธรรมะทุกเล่มของอาจารย์นิโรธที่มีการตีพิมพ์เผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้นก็ได้รับสนับสนุน ทางการเงินจาก คุณนพมาศ นพมานนะครับขอโทษครับประคองธรรมและทันตแพทย์หญิงกรุณาพุทธวัฒนะ ผู้เป็นบิดามารดาของ นายบุญวัฒน์บุญบุญยวัฒน์นะครับพุทธวัฒนะหรือที่ชื่อเล่นว่าน้องวินนะครับอย่างสม่ำเสมอตลอดมา ผู้รวบรวมเรียบเรียงขอตั้งจิตอธิษฐานให้คุณงามความดีในการบริจาคทรัพย์เพื่อเผยแพร่ธรรมะเป็นธรรมทาน ของกัลยาณมิตรผู้เป็นกัลยาณธรรมทั้งสองท่านนี้นะครับพระรานิสงส์แก่ดวงวิญญาณของน้องวินนะครับหรือ นายบุญยวัฒน์ พุทธวัฒนะผู้เป็นบุตรชายซึ่งบัดนี้ได้เสียชีวิตแล้วนะครับและขอให้ดวงวิญญาณ บังเกิดสันติสุขในปรภพตามคติวิสัย ของโลกสมมุตินะครับ เหนืออื่นใดผู้รวบรวมเรียบเรียงขอขอบพระคุณกัลยาณมิตร นะครับซึ่งเป็นสหายธรรมทั้งหลาย ดังที่ได้เอ่ยนามก็ดีหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีนะครับที่โทรศัพท์มาสนทนาธรรมเป็นจำนวนมากจึงหวังว่า หนังสือที่เกี่ยวกับโลกุตตรธรรมรวมทั้งหนังสือทุก พุทธศาสนานิกายเซนฌานหรือเซนทุกเล่มนะครับจะก่อให้เกิดแรงบันดาลใจและบังเกิดภูมิปัญญาหรือบังเกิดภูมิธรรมรวมทั้งธรรม ธรรมธรรมญาณหรือเป็นภาณะแห่งธรรม ที่จะนำ ท่านผู้อ่านสู่การประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของกายและจิตในช่วงชีวิตปัจจุบันนะครับ ท้ายสุดนี้ผู้เรียบเรียงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ขณะที่ท่านกำลังอ่านหรือฟัง จากที่ผมอ่านจากข้อความในหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขนะครับ พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนี้ จบแล้วก็จะทำให้เกิดท่านเกิดความคิด จะจะก่อให้เกิดการกระตุกจิตกระชากใจ กระตักกระตุกต่อมความคิดของท่านผู้อ่านผู้ฟังนะครับอาจจะทำบางท่านบางท่านบังเกิดจุดหักเหหรือหักเลี้ยวสู่จิตเดิมแท้คือมันเกิดความคิดใหม่ว่าแต่เดิมจิตมนุษย์นั้นว่างเปล่าไร้ความคิดปรุงแต่งหรือปรุงแต่งก็ไม่ใช่เราใครปรุงแต่งมันปรุงแต่งของมันเองเป็นอันหลักธรรมคำสอนตามพระสูตรของเซนหรือนิกายทยานะนะครับ และก็หวังว่าท่านผู้อ่านจะกลาย เมื่ออ่านจบแล้วก็จะทำให้เกิดความคิด ที่ไร้ความคิดหรือความคิดที่ไร้ความคิดปรุงแต่ง ซึ่งตรงกันกับฝ่ายเถรวาทที่กล่าวว่าภาวะที่จิตว่างเปล่าปราศจากความคิดปรุงแต่งเป็นตัวตนคนสัตว์ชีวิตนะครับซึ่งเรียกจิตที่มีภาวะเช่นนี้ว่านิพพานจิตแห่งนิพพานนะครับเป็นภาวะแห่งนิพพานนะครับ ขอย้ำว่านะครับ หนังสือเล่ม นี้ที่ผมกำลังอ่านให้ท่านผู้ฟัง ในวันนี้และวันต่อไปนั้นเป็นหลักธรรมคำสอนนะครับ ที่อยากจะช่วยท่านเกิดพลานิสงส์ จนบังเกิดปัญญาญาณเห็นประจักษ์แจ้งและบรรลุถึงโลกุตตรธรรมนะครับด้วยโลกุตตรปัญญาที่ทุกคนหมู่มีอยู่แล้วในช่วงชีวิตปัจจุบันนะครับ อันหนึ่ง สำหรับผู้ที่ฟังแล้วนะครับมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจในเนื้อหาสาระของหนังสือธรรมะ ที่เขียนโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์หรืออาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณทุกเล่มหรือต้องการแสดงความคิดความเห็นหรือต้องการสนทนาเกี่ยวกับปรัชญาหรือเรื่องราวใดเกี่ยวพุทธศาสนานิกายเซนหรือทยานะหรือฌานและลัทธิเต๋ากรุณาโทรศัพท์หรือสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์หรืออาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและก็ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก นะครับ นี่คือทั้งหมด ที่ผมอ่านนี้ก็คือคำนำของผู้ รวบรวมและเรียบเรียงนะครับหนังสือ ที่ชื่อว่าพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะนำมา บอกกล่าวต่อท่านผู้ฟังเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะต่อด้วยเกริ่นนำนะครับ เกริ่นนำ ซึ่งก็เป็นการจะพูดถึงพุทธธรรมนิกายเถรวาทและเซนนะครับว่ามีความเหมือนกันต่างกันยังไงแบบไหนนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันแรกครั้งแรกที่ไอ้ครั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้อ่านจากหนังสือพลิกทุกข์สู่สุขด้วยจิตที่ว่างเปล่า โทษครับพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ เอ่อเป็นการอ่านคำนำ ผู้รวบรวมเรียบเรียงของกระผมที่ผมผมได้รวบรวมเรียบเรียงหรืออาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับ เอ่อเป็นการนำมาอ่านย้ำซ้ำเติมซ้ำทวนนะครับใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านมาแล้วเมื่อ หลายสองสามปีก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้เรียกร้อง ว่า หาอ่านหนังสือผม แล้วก็ ลำบากและให้ผมส่งเป็นหนังสือหรือให้ผมช่วยอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า บางท่านอาจจะยังไม่เคยฟังหรือไม่ได้ อ่านหนังสือ เล่มที่ชื่อว่าพลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับผมก็เลยขออนุญาต ต่อท่านผู้ฟังว่านำมาอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โดย จะเริ่มจากหนังสือ พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันและหนังสือนิพพานฉับพลัน หนังสือ รหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนและหนังสืออื่นๆอีกหลายเล่มนะครับ ที่ผมได้อ่านแล้วก็จะนำมาอ่านซ้ำ อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อย้ำ ถึงหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนานิกายเซน หรือนิกายฌานหรือทยานะว่าแตกต่างจากพุทธศาสนานิกายเถรวาท อย่างไรบ้างนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ได้กล่าวมาได้อ่านมา ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอยุติ นะครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเช่นเดิมนะครับท่านที่ฟังแล้ว ต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต้องการสอบถามข้อ สงสัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ติดต่อผมตามเลขโทรศัพท์ที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ